ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนหาหมอกัน รู้สึกแย่จัง เกือบถึงฝั่งแล้ว ขอบคุณพระเจ้าฉันหนีพ้นแล้ว ต้องรีบหาหมอด่วนเลย
อย่าลืมกินยาด้วยนะอืมคนต่อไป
คุณหมอฉันรู้สึกแย่มากช่วยฉันด้วย
เอ่อเอ่อ หน้าคุณ
หน้าฉันหรือว่าอาการหนักมาก
เอ่อไม่ต้องห่วงแค่อาการแพ้ โชคดีที่มาทันเวลายังรักษาได้
โอ้ โล่งอกหน่อย
เอ่อขอผมทายาให้ก่อน คุณห้ามโดนน้ำสักพักนะ ไม่งั้นจะแย่ลง
ได้ค่ะห้ามโดนน้ำเด็ดขาด <laughs> เหรอหน้าฉันดูดีขึ้นแล้ว <laughs> ทำภารกิจต่อ ฮะ ตำรวจ
พวกเธอรอตรงนั้นก่อนฉันจะไปเอาบัตรคิวนะ
อ้าฉันต้องรีบออกไป
ฮะ โอ้ไม่แฟร์เลยผมมาก่อนนะ
เออเออ
นั่งตรงนี้กันเถอะ
งั้นไปทางนี้
คิวของคุณพร้อมแล้ว
โอ้
อ้าวในอำเภอลาบราดอร์
อ๋อ
แปลกจริงๆอ่ะเธอไม่ได้เปิดกระป๋องด้วยซ้ำ
เงียบหน่อยฉันก็แค่ลืม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ฉันไม่ควรโดนน้ำเด็ดขาดต้องหาทางออกจากที่นี่ เออ เฮ้
อ๋อ อ๋อ
คุณโดบี้คะ
มาแล้วครับ อืม
โชคดีที่พวกเขาไม่เห็นฉัน ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว เออเออ เออคุณบาดเจ็บวิ่งเล่นแบบนั้นไม่ได้ ฉันไม่ได้เจ็บเออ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 ฮะ ฉันไม่เข้าใจเลยแต่ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยเอง
คนไข้เชิญฉีดยาได้
ฉีดยาเหรอฉันเกลียดการฉีดยา อย่าหนีสิอ้า เกือบโดนฉีดยาแล้ว เออ เออ อ้า น้ำอีกแล้วโอ้คันจังคันสุดๆเออ
อ๋อ แอนเทล
อาตำรวจ
หยุดอยู่ตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เธอไม่อยู่ชั้นนี้ อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่สองสองสาม
อ๋อ ที่นี่ก็ไม่มี
สี่
เฮ้ย
เหนื่อยสุดๆไม่นะถูกล้อมแล้ว
แยกกันค้นหา
รับทราบ
ทำยังไงดีทำยังไงดี อืมวันนี้ยุ่งจัง
ฮะ อืม
ฟิลเธอไม่รู้ว่าเป็นฉัน โอ้ ว้าวเด็กเยอะแยะเลย ฉันจะเอากลับไปให้บอสเธอต้องดีใจแน่ โอ้พยาบาลไปแล้วแจ่มเลย <laughs> เอาคนไหนไปดีนะ เธอแล้วกันมากับฉันเด็กน้อย โอ้น่ารักจังโอ้ทำไมรู้สึกร้อน อ้า
เออคุณเป็นใครล่ะ
ต้องหนีแล้ว
อ๋อแอนเทล หยุดนะเฮ้ย ยอ อ๋อ
เร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ย
อย่าขยับ
เฮ้แอนเทล
อ้าตำรวจอีกแล้ว โอ้ โอ้เจอทางออกแล้ว
เอ๋ เหรอ ระวัง
จับด็อกเตอร์แอนเจลไม่ได้หรอกว้าวโรงพยาบาลนี้อยู่ริมน้ำ
เออ
ดึงฉันขึ้นไป ฉันโดนน้ำไม่ได้
เธอโดนน้ำไม่ได้จริงๆแฮะ
พาเธอไปหาหมอกันก่อนเถอะ มาจดบันทึกข้อคิดแสนสนุกกับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ เด็กๆเวลาป่วยเธอต้องฟังที่หมอพูด และทำตามที่หมอบอก แบบนี้เธอก็จะหายเร็วขึ้น หากไม่ฟังที่หมอพูดอาการป่วยของเธออาจจะแย่ลงและมีปัญหาอื่นตามมา จำให้ดีนะ ต้องกินยา พักผ่อนมากๆและทำตามที่หมอบอกด้วย นั่นจะช่วยให้ดีขึ้น โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ